ใน เช้าของวันศุกร์ ที่สิบในเดือน ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็เป็นวันรัฐธรรมนูญ คืนหกค่ำเดือนหนึ่งปีฉลู ก็ได้ ผ่าน เรื่องราวมากมาย ของแต่ละคนนะ ถ้าเรา ใช้อย่างมีสติ ทำความตื่นรู้ เราจะมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่คนที่จะมีเป้าหมาย ที่ยิ่งใหญ่เนี่ย ต้องใช้คำว่าคิดเป็น แล้วก็ อยู่เป็น และแสวงหา สิ่งที่ประเสริฐ จริงๆทรัพย์มีอยู่สองแบบ ทรัพย์แบบหนึ่งเรียกว่าทรัพย์ภายนอก อย่างที่เราแสวงหากัน แต่สิ่งนี้ใช้ได้ แค่มีลมหายใจนะ พอหมดลมหายใจทรัพย์นี้ ไม่ใช่ของเรา จึงเรียกว่าทรัพย์ภายนอก เป็นสิ่งไม่ยั่งยืน เมื่อรู้อย่างนี้ก็ไม่ ไม่ต้องไปหลง เพราะเวลาในโลกมนุษย์ เราก็เห็นอยู่ว่า แต่ละคนก็ใช้ได้ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ มากกว่านั้นก็ เริ่มไม่มีเรี่ยวแรงแล้ว แล้วสิ่งที่มี ก็ค่อยๆจากเราไป ตั้งแต่คนที่รักเรา คนที่เรารักก็เริ่ม เริ่มรู้จักคำว่าความสูญเสีย แล้วก็ความ พลัดพราก ต่อมา ถูกสอนมาแล้ว สอนด้วยชีวิต เพราะตอนนี้ โยมแม่จากไปตั้งแต่ ร่วมหกสิบปีแล้ว สิบเอ็ดเดือนนั่นก็จาก นี่มาหกสิบกว่า ต่อมาก็ โยมพี่ โยมพ่อจาก โยมพี่จากไป แล้วก็ต้องจากกันไปเรื่อยๆ นี่ไม่ต้อง มองไกลนะ มองแค่ว่าในบ้านเรา ครอบครัวเรา สุดท้ายไม่มีบ้านใดที่ไม่มีคน ที่ว่าจะไม่ตาย ฉะนั้นการได้เจริญมรณสติ ทำให้เราเห็นคุณค่าชีวิตเห็นเวลา ในโลกมนุษย์ว่า มีจำกัด เราจะอยู่ยังไง ถ้าเรามัวแต่มาหลง อย่างไม่มีสติ โยมเห็นคน คนเมาไหม ไม่ว่าจะเมาด้วยชนิดไหนนะเมาก็คือเมา ก็เรียกตัวสติสัมปชัญญะ ลดลง จนไม่เหลือบางคน ไม่เหลือ ความเป็นมนุษย์ ก็หย่อนลงไปด้วย จึงใช้ว่า ไม่ปกติ ไม่ปกติ อภินันทมโนมุตโต ปาปิมโต อนะภินันทมโนมุตโต ปาปิมโต ผู้ที่ยังเพลิดเพลิน ย่อมไม่พ้นจากบ่วงมาร นี่ไงอภินัน อนะภินันทมโน ถ้าเราเพลิดเพลินกันอยู่ เราจะไม่พ้นแน่นอน จะเกิดอะไรขึ้น กำหนัด มัวเมา ลุ่มหลง ขัดเคือง สี่คำนี้ใครว่าไม่มี ในจิตนี้ ในชีวิตที่เราอยู่ มีทุกคน มาก น้อย จนกว่าเรามีสติที่จะ คุ้มครองจิตได้เรียกว่า จิตตังรักขิตัง มหาโตอัฏฐายะ สังวัตติ จิตที่รักษา ย่อมได้รับประโยชน์อันยิ่งใหญ่ แต่ต้องรักษาให้ดีนะจิตที่รักษาดีแล้ว เราจะได้รับประโยชน์ยิ่งใหญ่ นี่ไง เรื่องนี้นึกถึงใครรู้ไหม นึกถึงพระยัสสะ พระยัสสะจริงๆยัสสะกุลบุตรนี้เป็นลูก เศรษฐี มหาเศรษฐี โยมเคยได้ยินว่าชื่อนางสุชาดาไหม นี่แหละเป็นลูกของนางสุชาดาผู้ถวายข้าวมัทุปายาต ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธะก่อนตรัสรู้ธรรม ได้มาถวายข้าว ประมาณ กำหนดตรงนี้เห็นอะไรรู้ไหม กรรมซื่อสัตย์เนาะเขาเคยถวาย นางสุชาดามีศรัทธาถวายข้าวต่อพระพุทธเจ้า มันไม่ใช่บังเอิญนะสุดท้ายลูกชายของนางสุชาดาก็คือยัสสะ ก็ได้มารับ พระเมตตาจากพระพุทธเจ้า ทั้งสามีด้วย ทั้งตนเอง แล้วก็ทั้งลูกสะใภ้ด้วย เป็นตระกูล โสดาบันกับอรหันต์ เรื่องมีอยู่ว่า ยัสสะนี่ รวยมาก จนถึงกับว่าทางพ่อแม่ ให้ยินดีในการใช้ทรัพย์ และให้ยินดีในการสร้างทานบารมี แต่ยังไม่ได้ยินดีให้เนกขัมมะออกบวชหรือ บรรพชาเป็นพระภิกษุ ก็มีปราสาทถึงสามฤดูเหมือนกันนะ ไม่ต่างจากพระราชาเลย สวมรองเท้าก็ยังเป็นรองเท้าทองคำนะ นั่นบอกถึง ชาติตระกูลที่สูงส่ง ด้วยฐานะที่มั่งคั่ง ก็ให้เสพสำราญอยู่กับรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสธรรมารมณ์กินกามเกียรติให้หมกมุ่นอยู่กับอย่างนี้ คิดว่านั่นคือความสุขของลูก นั่นคือชีวิต ที่สุดยอดของมนุษย์โลกก็ให้ปรนเปรอ แต่ถึงจุดหนึ่ง ยัสสกุลบุตร ในคืนดึกคืนหนึ่งก็ ตื่นขึ้นมา เห็น นักร้องนักรำนักเต้น ที่งดงามสวยงาม แต่ทำไมดูอากัปกิริยานอนมีเสียงกรนดังบ้าง เอามือกายกันบ้าง ผ้าผ่อนเปิดลุ่งริ่งบ้าง เกา ดูภาพไม่สวย มองเห็น จิตมัน มีบุญเก่ามองว่าดุจดังสุสาน เออ จากที่งดงามกับมองว่าดุจดังสุสาน เพราะยัสสะเขาเคย เคยมีอนุสัยเก่าที่ช่วยสาธารณประโยชน์ไปเก็บศพผู้ไร้ญาติ ที่ถูกทิ้งเอามารวมเอามาเผากัน มีทั้งสหายยัสสะสหายเยอะนะ ห้าสิบ สี่คน ถ้ารวมตนก็เป็นห้าสิบห้า และมีบทบาทเยอะในการ เผยแผ่ธรรมในช่วงต้นๆ และมีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก่อนแล้วก็ของพวก ยัสสะอีกห้าสิบห้า ท่านหมู่สงฆ์หกสิบรูป แต่โดดเด่นอยู่ก็ ประมาณห้ารูปมียัสสะ กับสหายอีกสี่ นอกนั้นก็ยังไม่โดดเด่น ในการ เป็นเลิศนะเอกคถา หนึ่งในนี้เพื่อนยัสสะก็มีพระควัมปติผู้มีฤทธิ์ด้วยนะ องค์นี้ ก็สรุปว่ามองเป็นสุสาน จิตไม่เคลิบเคลิ้มแล้วพ้นจากบ่วงมารที่ผูกแล้ว อนะพินันเนี่ย อนะพินันทมาโน มัตโตปาปิมัตโตมุตโตปาปิมัตโต เครื่องผูกมัดใจตรงนี้คือความเพลิดเพลินเคลิบเคลิ้ม มัวเมาลุ่มหลงอยู่ เหมือนส่างแล้ว ยามดึกสงัด ก่อนที่จะฟ้าสาง ยสะเดินออกไปเดินไปเรื่อยไปถึงนู่น ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันใกล้ๆป่า พระพุทธองค์ก็เสด็จจงกรมอยู่ แต่ ยัสสะอุทานว่า โยมเคยอุทานคำนี้ไหม วุ่นวายหนอวุ่นวายหนอ ขัดข้องหนอ ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ แต่มาเชื่อว่าพวกเราเคยหลุดปากกันแล้วนะ วุ่นวายหนอ วุ่นวายหนอขัดข้องหนอขัดข้องหนอ พระพุทธองค์ทรงเดินจงกรมอยู่ ได้เปล่งพระสุรเสียง ยัสสะ ที่นี่ไม่วุ่นวายหนอ สะดุ้งเลยนะจิตมันถูกไฟฟ้าช็อต อยู่กับถูกสะกดเลยที่นี่ไม่ขัดข้องหนอ มีด้วยหรือที่ไม่ขัดข้องไม่วุ่นวายตามเสียงเลยทีนี้ สุดท้ายก็ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า กำหนัดขัดเคืองมัวเมาลุ่มหลงนะ จากความเพลิดเพลินอยู่กับ กินกามเกียรติชีวิต รูปเสียงกลิ่นรสกระทบสัมผัส ก็โยมดูเด็กหนุ่มเด็กสาวต้องการอะไร คนรับราชการต้องการอะไร เกียรติยศ เกียรติยศอำนาจนักร้องต้องการอะไร ดาราต้องการอะไร ชื่อ เสียง คนทำมาค้าขายต้องการอะไร ทรัพย์สินเงินทอง ทั้งหมดมีเหตุผล อยู่ใน ตัวมันเอง แต่พอถึงจุดนะก็เรียกมีจุดถึงจุดที่ อิ่มแล้ว ให้กินอีกก็ขย้อนออกแล้ว เริ่มเห็นเป็น สิ่งไม่มีสาระ ที่เราจะอยู่แบบนี้อีก ถึงจุดอิ่มตัว โยมคงเข้าใจก็มาอิ่มตัวอะไรก็ตามที่เราหมกมุ่นกับมันอยู่ พักใหญ่ๆแล้วเราได้สติขึ้นมามันจะเมาไปทำไมชีวิต ไม่มีสาระมีแต่สุขภาพ แย่ลง ชีวิตเรามาเป็นทาสกับ สิ่งมอมเมาแบบนี้หรือ พอสติระลึกได้ มันจะเปลี่ยนชีวิตทันทีเลย เปลี่ยน ยัสสะก็เดินออกมาวุ่นวายหนอวุ่นวายหนอ สุดท้ายก็ได้ ฟังธรรม แสดงอนุปุพพิกถา ก็ตั้งแต่เรื่องทาน เรื่องศีล เรื่องสวรรค์ แล้วก็ ชี้ในเรื่องของโทษแห่งกาม แล้วก็ ให้เห็นถึง หนทางของ เนกขัมมะบารมี การออกจากการเบียดเบียนออกจากกามออกมา แล้วก็มาสรุปในเรื่องของอริยสัจสี่ ยัสสะ มีทุนเก่าอยู่ ฟังเสร็จปุ๊บสำเร็จโสดาบัน เป็นอริยบุคคลเบื้องต้นก่อนในพุทธศาสนา ที่บอกบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษก็มีแต่โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลนี่คือคู่แรกจนถึงสกทาคามิมรรคสกทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผล อรหันตมรรคอรหันตผล นี่คือสี่คู่ก็คือแปดบุรุษ จากนั้น โยมพ่อตื่นมาเอ้าลูกไปไหนไม่เห็น เดินตามหา แยกย้ายกัน ไปคนทิศคนละทาง ตาม แต่โยมพ่อมาถูกทางมาทาง ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พระพุทธองค์ใช้ฤทธิ์นะ กัน เนี่ยโยมดูนะฤทธิ์ไม่ใช่ไม่มีที่ใช้นะมีเป็นบางครั้งแต่เพื่อเกิดประโยชน์ไม่ใช่เพื่อ เพื่อไปอวด มันไม่มีประโยชน์ อวดให้เขาศรัทธาไม่เกิดประโยชน์ แต่มีนัยยะที่ทำให้คนนั้น ไม่ให้คบกัน และให้ฟังธรรม เห็นรองเท้าของลูกอยู่แต่ว่าตัวไม่เห็นบาง ก็ไม่ให้ใจวอกแวกไปที่อื่นก็บอกรู้ว่าเออลูกอยู่ที่นี่ก็ฟัง ฟังแบบเดียวกัน ลูกฟังครั้งที่สองสำเร็จ อรหันตผล ไม่ต้องรอเลยที่ว่าใครสำเร็จโสดาบันเกิดไม่มากเกิดเจ็ดครั้ง แต่ถ้าสกทาคามีระบุว่าครั้งเดียว แต่ถ้าอนาคามีไม่ต้องลงมาเกิดก็ไปสำเร็จต่อในชั้นสุทธาวาสถ้าอรหันต์ก็คือ เสร็จกิจ อันไม่มีกิจต้องขนขวายในพรหมจรรย์แล้ว พอฟังครั้งที่สอง แบบเดิมนั่นแหละอนุบุพพิกถาสำเร็จอรหันต์โยมพ่อ สำเร็จโสดาบัน ประกาศตนขอถึงพระรัตนตรัย โอโยมคำนี้เป็นคำใหญ่นะ หัวใจ มอบแด่พระรัตนตรัย ขึ้นตรงต่อพระรัตนตรัยชีวิตอยู่ ก็อยู่เพื่อพระรัตนตรัยแล้ว อาตมากล้าพูดคำนี้เพราะใจอาตมาเป็นเช่นนี้ นี่เป็นสัจวาจาที่พูดตรงนี้และไม่มีเปลี่ยนคำว่าสอง ชัดเจน จิตมุ่งสู่ธรรม ไม่มีอะไรทัดทานหรือคัดค้านได้ ไม่มุ่งไปสู่โลก โลกนี้มีเวลาเหลือน้อยสำหรับ การแสวงหา อริยมรรคอริยผลสิ่งที่มีทั้งหมดถ้าเราไม่รู้จักประมาณ เราจะมัวเมาลุ่มหลงขัดเคืองกำหนัดและติดอยู่ในข่ายดักสัตว์ ให้มีภพต่อไปอีก ทางนั้นไม่เป็นไปเพื่อการออกแน่นอน แต่มามีความหมายในการบวช และยิ่งบวชยิ่งศรัทธา พละมากขึ้นในคำว่าศรัทธา ฉันทะก็มากขึ้น ในการแสวงหาโมกขธรรม และเป็นความสุขที่ลงตัวโดยไม่ต้องดิ้นรนนะ สัตว์โลกดิ้นรนเพื่อหาสุข แต่หนทางนี้ไม่ต้องดิ้นรนเพื่อหาสุขเลย เมื่อวานวันก่อนโยมจำได้ไหมคติธรรม ใจไม่หยุด สิ้นสุดไม่มี ใจหยุด เงาหยุดทุกอย่างก็หยุด เราหยุดเดินเงาก็หยุด บอกใจไม่หยุดสิ้นสุดไม่มี